อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งทุกคนนะครับนะ สวัสดีไปทางลุงป้าน้าอานะครับ ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องอ่ะ วันนี้ก็สิมา รีวิวนะครับรีวิว เอ่อ ที่ใหม่ของป๋าเหลานะครับรื้อครับรื้อ จากเมื่อเช้าครับประมาณเก้าโมง ตอนนี้ก็ ผ่านไปสี่ห้าชั่วโมงครับ นี่รื้อออกเป็นชิ้นเป็นส่วนเลยครับ รถมาดีๆก็ ถึงจะดีแค่ไหนแต่เราก็ต้องรื้อเช็คครับเช็คพวกลูกโป่งลูกปืนสายพงสายพานเนี่ยนะ ต้องรื้อออกให้หมดครับ รื้อเช็คใหม่เลย ก็ ก็ง่ายๆก็คือรื้อประกอบน็อตใหม่นั่นแหละ เอฟ ซี
ย้อนนั่นย้อนลงอยู่ในจะน้อย โอ้ลมลมลม น้อยก็
เอา นี่ เก็บงานครับตรงไหนมีรอยแตกรอยร้าวเราก็จะไล่เก็บงาน นี่ป๋าเหลาก็ ไล่เก็บงานพวกเอ่อ ที่ไม่จำเป็นออกครับ นี่ อันนี้ โดนๆเลยครับ ไม่ธรรมดาจริง มาไปบ้านปั๊มเหรอ มานี่ ดูไปหาไป
ไปหามเสา
อืม นี่ครับสมหวังก็ ตรงไหนที่เป็นรอยร้าวเราจะเก็บให้หมดเลยครับเห็นไหม ตรงนี้จะมีรอยร้าวนะครับ ก็ ทำการเก็บงาน ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอน คือไม่ใช่ว่า ไม่เก็บเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวได้นะครับแต่ว่า มันก็จะร้าวไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายทำให้เสียศูนย์ แล้วก็เอาไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ต้นทุนหลายบาทครับเฟรมก็เป็นแสนครับ แพงนะครับนะ นี่แหละผมถึงบอกว่า ใครที่จะเล่นรถเกี่ยวใหม่นะครับนะเฮ้ยเล่นรถเกี่ยวมือสอง นะครับก็ควรคำนึงถึงเรื่องซ่อมบำรุงด้วยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้ออย่างเดียวไม่ใช่ครับ
ฮะ เกียร์อยู่ไหน
นี่ดู ง่ายๆเลยครับว่า
เกียร์แล้ว แดนนะ
ขนาดเราซื้อราคา หกแสนเจ็ดแสนยังต้องซ่อมเลยครับถามว่าไม่ซ่อมเกี่ยวได้ไหมมาก็เกี่ยวได้เลยครับ เกี่ยวได้เลยแต่ว่า สไตล์ผมคือ ถ้าผมจะใช้งานเองผมจะต้องเอาความชัวร์เป็นหลักนะครับ ความชัวร์เป็นหลัก คือง่ายๆก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ถ้าพลาดก็ให้มันพลาดน้อยครับอย่าให้มันพลาดเยอะ เพราะว่าหนึ่งปีเกี่ยวข้าวยี่สิบวันครับ เรารอรอมาหนึ่งปีเพื่อจะเกี่ยวยี่สิบวันนี้ ถ้าเราพลาดก็คือ อีกหนึ่งปีข้างหน้าครับถึงจะได้เอาทุนคืนนะครับนะ เพราะฉะนั้น อันนี้จะเก็บให้หมดเลยครับนี่ เก็บทรงเก็บสีให้เรียบร้อยครับเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะสวยนะแต่ว่า คือสีเดิมโรงงานอ่ะไม่เคยทำสีมาครับสีเดิมๆเลย มันก็เลยเอ่อไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับแต่เราก็จะเก็บสีใหม่ เก็บสีใหม่ให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราไล่รื้อ ถอดปั๊มถอดเครื่องลงนะครับนะ ถอดปั๊มถอดเครื่องลงทำสีเบ้ยลงทุนนี่ดีป่ะ ตาบอกเอาให้เต็มร้อยครับนี่ ลงมือเองครับ อืม ยาวตัดสั้นต่อไม่พอสีใหม่ครับ อ่ะออกแล้วตัวนั้นโอ้ ขนาดนั้นออกยากคุณวะ นี่ ว่าธรรมดาพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ อืม รื้อให้หมดครับโอ้ ป๋าจัดเองนะครับ
ที่มันมาเขาส้นเปลือก
บิ้วให้หมดครับบิ้วทุกชิ้นทุกส่วนเลยรื้อให้หมด ตรงไหนไม่มั่นใจรื้อให้หมดครับเพราะว่า เราจะได้ ไม่มานั่งเสียใจทีหลังครับ เดี๋ยวพอรถเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่คล่องก็จะมานั่งคิดว่าโอ้ลูกนี้ทำตั้งแต่ตอนซ่อมเอ้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คตั้งแต่ตอนซ่อมให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนี่ คันนี้ทรงรถสวยมากครับทรงเดิมๆเลย นะครับเสียแค่สีไม่สวยอย่างเดียวครับ คันนี้บอกเลย สวยมาก
เอาติดกันมาเอา เดี๋ยวได้พลัก
เครื่องปั๊มตัวเดินอะไรนี่แห้งกิ๊ก ไม่ธรรมดา ป๋าทำเองเลยวันนี้ รื้อไม่ยากครับแต่ประกอบนี่นานครับตอนรื้อนี่วันเดียวก็เกือบเสร็จแล้วครับ ใบมีดหัวจรวดถอดหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับใบมีดหัวจรวดถอดหมดแล้วครับ ไม่เหลือ ทำกันอยู่หนึ่งสองสามสี่คนห้ากับผมครับ ผมก็ทำทำหยุดหยุดครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันผ่านแต่มันตัดเดี๋ยววะเดี๋ยวคุณพาหมดเลย
น้องมิว ระวังตกนะลูก ทำไมชอบเล่นตากแดดอ่ะ ช่างแมนนะครับ ปานนั้นละเว้าขึ้นแล้วว่าขั้นไผขั้นมั่นว่าสั้น บัง เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
คือ
บ่คือ สว่างว่าบ่ผ่าน
ปานนั้นเว้าบอกเขาก่อนได้
บ่แต่เจียแบบนี้มันต้องใส่หินเจียไง มันต้องสิอันนี้เร็วแต่ว่าใบมันเบิด เจียไงเจียเขาเดียว สมหวังชาเพชร
นี่ยังมาสามมันบ่หอด
ผู้ดำไปเอาลงไหม สุดจัดเลยครับงานนี้ ก็ช่วงนี้เป็นงานรื้ออย่างเดียวครับ เราจะรื้อไปเรื่อยๆครับ เช็คไปทุกจุดครับ แท่นเครื่องนะ ดึงมาได้ปะ
เลือดขาดเลือดขาด เกี่ยวเชื่อมเลยเนี่ย
ลายปะ
ไว้เตือนอยู่เลย
อืมปล่อยกันดิครับ ถอดจิ๊บรัดตัวหุ่นออกได้ปะล่ะ สมหวังก็เจียเก็บงานครับ สุดจัดจริงๆ เรื่อยๆครับไม่รีบครับ จากงานอย่างเป็นงานอย่างเนี่ยดอกพี่น้องเอ้ยจากงานทางจากงานรถเกี่ยวจากโอ้ หลายงานโพด ป๋าบอกอันไหนไม่ถูกใจตัดอย่างเดียวครับ อย่าตัดชั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ครับผม
เปลี่ยนเลยมัน
มีรอยร้าวตรงนี้ครับก็เดี๋ยวเราทำการ ผ่าแผลนะครับแล้วก็เย็บนะครับเย็บใหม่ก็อยู่แล้ว นะครับ ผ่าแผลเย็บใหม่เรียบร้อย ไม่ธรรมดาครับ
ปล่อยไหม ปล่อยได้ปะ
ปล่อยฟังคุณ
เห็นหรอวะ
ช่วงลงช่วงล่างนี่แน่นตึ๊บครับ ห้องแน่นเลยนะครับนะ เรื่อยๆครับรถเกี่ยวนี่ บอกเลยครับว่าถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้ครับลงทุนบางคนซื้อรถใหม่ราคาสองล้านเกี่ยวยี่สิบวันนี้ต่อปีมันก็ เอ่อบางคนอาจจะท้อครับแต่ก็ พิจารณาเอาครับ นะเอาโอเคครับรอติดตามผลงานตอนต่อไปดีกว่าคลิปนี้ไม่พูดเยอะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ